เข้าสู่ตอนที่ 6 ค่ะ หลังจากที่ทุกคนได้ยินเสียงประกาศของผู้พิทักษ์ของคิงส์ลีย์ก็เกิดความเงียบตามมาด้วยเสียงกรีดร้อง และทุกคนก็พยายามหนีตาย ผู้เสพความตายปรากฏตัวขึ้น เฮอร์ไมโอนี่ตะโกนเรียกหารอน แฮร์รี่ก็ต้องคว้าข้อมือของเฮอร์ไมโอนี่ไว้เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่แยกจากกัน เมื่อพวกเขาเจอรอน รอนก็คว้าแขนอีกข้างหนึ่งของเฮอร์ไมโอนี่และเฮอร์ไมโอนี่ก็พาพวกเขาทั้งหมดหายตัวออกจากบ้านโพรงกระต่าย พวกเขาหายตัวมาที่ถนนแห่งหนึ่งในลอนดอน เฮอร์ไมโอนี่บอกให้ทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้า และเธอก็รื้อของในกระเป๋าถือที่ทำจากลูกปัดใบเล็กๆ เธอบอกว่าเธอเสกคาถาขยายพื้นที่ใส่กระเป๋า เธอเอาของทั้งหมดใส่ไว้ในนี้ รวมทั้งกระเป๋าเป้ของแฮร์รี่ด้วย เผื่อว่าพวกเราต้องรีบออกเดินทาง และเฮอร์ไมโอนี่ก็เอาผ้าคลุมล่องหนให้กับแฮร์รี่ แฮร์รี่คว้ามันมาคลุมตัวเองไว้ พวกเขาเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวยามค่ำคืน กลุ่มคนเมาส่งเสียงแซวเฮอร์ไมโอนี่ว่ามาดื่มกับพวกเราไหม และทิ้งเจ้าผมแดงนั้นไปดีกว่า เฮอร์ไมโอนี่รีบบอกว่าพวกเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า และพวกเขาก็เข้าไปนั่งในร้านกาแฟเล็กๆที่ไม่มีลูกค้าคนอื่น แฮร์รี่ที่อยู่ใต้ผ้าคลุมล่องหนเริ่มรู้สึกว่ามือของเขาเริ่มกลับมามีขนาดปกติ และเขาก็กำลังจะกลับคืนสู่ร่างเดิม รอนบอกว่าตอนนี้พวกเราอยู่ไม่ไกลจากร้านหม้อใหญ่รั่ว เราไปที่นั่นเพื่ออัปเดตข้อมูลดูไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าเฮอร์ไมโอนี่ก็ห้ามไว้และบอกว่าโวลเดอมอร์ยึดกระทรวงเวทมนต์ได้แล้ว มีอะไรที่เราต้องรู้อีกล่ะ ในตอนนั้นมีพนักงานเสิร์ฟเดินมารับออเดอร์ เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยสั่งกาแฟคาปูชิโน่ไป2แก้ว และในตอนนั้นก็มีลูกค้าผู้ชาย2คนเดินเข้ามาในร้าน รอนลองชิมกาแฟแล้วบอกว่ารสชาติมันน่าขยะแขยงมาก เราออกไปจากที่นี่ดีกว่า เขาไม่อยากดื่มน้ำเน่าๆนี่ ในตอนที่เฮอร์ไมโอนี่กำลังค้นหาเงินมักเกิลในกระเป๋า แฮร์รี่ก็ชักไม้กายสิทธิ์ออกมาพร้อมๆกับชายอีก2คนที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟ รอนผลักเฮอร์ไมโอนี่ให้หลบคำสาปที่สาดมา แฮร์รี่ที่ยังสวมผ้าคลุมล่องหนก็ตะโกนออกไปว่า Stupefy ผู้เสพความตายคนหนึ่งถูกคาถาของแฮร์รี่อย่างจังและหงายหลังไป ส่วนผู้เสพความตายอีกคนที่เหลือก็เสกคาถามัดเชือกใส่รอน แล้วรอนก็ถูกมัดตั้งแต่หัวจรดเท้า แฮร์รี่พยายามสะกดนิ่งผู้เสพความตายอีกคนนึง แต่ว่าเขาดันพลาด คาถาของแฮร์รี่กระเด็นไปโดนหน้าต่าง แล้วมันก็สะท้อนมาใส่พนักงานเสิร์ฟจนเธอล้มอยู่หน้าประตู ผู้เสพความตายเสกคาถาระเบิดโต๊ะจนแรงระเบิดกระแทกใส่แฮร์รี่ ไม้ของเขาหลุดออกจากมือ ผ้าคลุมล่องหนก็เลื่อนหลุดออกจากตัว เฮอร์ไมโอนี่ก็เสกคาถาตัวแข็งใส่ผู้เสพความตายคนนั้นจนล้มลง และเฮอร์ไมโอนี่ก็ใช้คาถาตัดเชือกที่มัดตัวรอน แต่เธอก็พลาดเพราะว่ามือสั่น ก็เลยบาดเอาที่หัวเข่าของรอนจนเป็นแผลลึก หลังจากนั้นทั้ง3คนก็ไปดูผู้เสพความตายที่นอนแน่นิ่ง แฮร์รี่จำได้เลยว่าคนคนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์คืนที่ดัมเบิลดอร์ตายด้วย รอนบอกว่าคนนี้คือโดโลฮอฟ เขาเคยเห็นโปสเตอร์ประกาศตามจับคนพวกนี้ แฮร์รี่สั่งให้เฮอร์ไมโอนี่ไปล็อกประตู และสั่งให้รอนใช้ Deluminator ปิดไฟในร้าน รอนถามว่าจะทำยังไงกับพวกนี้ดี ฆ่าทิ้งเลยไหม แต่แฮร์รี่คิดว่าแค่ล้างความทรงจำก็พอ เพราะถ้าเราฆ่าคนพวกนี้ทิ้ง พวกนั้นก็จะรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยทำการล้างความทรงจำของผู้เสพความตายทั้งสองคน และพนักงานเสิร์ฟอีกหนึ่งคน หลังจากนั้นพวกเขาก็ลงมือทำความสะอาดร้าน และลากทั้ง3คนมานั่งด้วยกัน เพื่อทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮอร์ไมโอนี่ถามว่าพวกนี้รู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ที่ไหน แฮร์รี่ยังมีร่องรอยอยู่อีกหรอ รอนตอบว่าแฮร์รี่อายุครบ 17 ปีแล้ว ร่องรอยจะต้องเสื่อมตามกฎหมาย แฮร์รี่เสนอไอเดียว่าให้พวกเขาไปซ่อนตัวที่บ้านเลขที่ 12 กริมโมเพลส มันเป็นที่ที่ดีที่สุด เราอาจจะเจอสเนปที่นั่นแค่คนเดียว ซึ่งแฮร์รี่จะดีใจมากถ้าได้เจอ แต่ถ้าเราไปที่อื่น เราอาจจะเจอพวกผู้เสพความตายอีกเป็นฝูงเลย หลังจากนั้นทั้ง3ก็ตัดสินใจไปที่บ้านเลขที่ 12 กริมโมเพลส พอแฮร์รี่เดินเข้าไปในบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงของแมดไอพูดขึ้นว่า นั่นเซเวอรัส สเนปใช่ไหม พวกเขาทั้ง3คนตกใจมาก และแฮร์รี่ก็ตอบกลับไปว่า พวกเราไม่ใช่สเนป และแฮร์รี่ก็รู้สึกได้ว่าลิ้นของเขาถูกมัด แต่มันก็คลายตัวออกทันที และนั่นจะต้องเป็นคาถาผูกลิ้นที่แมดไอเสกไว้แน่ๆ เมื่อเขาก้าวต่อไป คราวนี้เป็นร่างของดัมเบิลดอร์ที่ผุดออกมาจากพรม และพุ่งตรงมาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว แฮร์รี่ก็เลยตะโกนออกไปว่า เราไม่ได้ฆ่าอาจารย์ และร่างของดัมเบิลดอร์ก็สลายกลายเป็นฝุ่น เฮอร์ไมโอนี่ลองใช้คาถา Homenum Revelio เพื่อตรวจสอบว่ามีใครซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้หรือไม่ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเลยชวนทุกคนขึ้นไปที่ห้องนั่งเล่นชั้นบน ที่ห้องนั่งเล่น รอนเดินไปที่หน้าต่าง และแง้มผ้าม่านดูนิดนึง เขาบอกว่าถ้าแฮร์รี่มีร่องรอยอยู่จริง พวกนั้นต้องตามมาที่นี่แล้วสิ แต่ว่าจะเข้าบ้านหลังนี้ไม่ได้ จู่ๆแฮร์รี่ก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเพราะแผลเป็นของเขาอีกแล้ว แฮร์รี่รู้สึกได้ว่าโวลเดอมอร์กำลังโกรธ รอนเข้ามาถามว่าแฮร์รี่เห็นอะไรบ้างไหม เห็นบ้านโพรงกระต่ายหรือเปล่า ส่วนเฮอร์ไมโอนี่ก็เข้ามาบอกให้แฮร์รี่ปิดใจตัวเองซะ แฮร์รี่พยายามเก็บความรู้สึกเจ็บปวดนี้เอาไว้ ในตอนนั้นผู้พิทักษ์ตัววีเซลของอาร์เธอร์วีสลีย์ก็ปรากฏตัวขึ้น และผู้พิทักษ์ก็พูดด้วยเสียงของนายอาร์เธอร์ว่า ครอบครัวปลอดภัย อย่าตอบกลับ พวกเรากำลังถูกเฝ้าดูอยู่ และผู้พิทักษ์ก็หายไปกลางอากาศ หลังจากนั้นแฮร์รี่ก็เดินไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าเขาทนความเจ็บปวดต่อหน้าเพื่อนไม่ไหว และเขาก็ทรุดลงกับพื้น สิ่งที่เขาเห็นหลังจากนั้นก็คือ ผู้เสพความตายคนหนึ่งนอนอยู่ที่พื้นและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ตามมาด้วยเสียงของโวลเดอมอร์พูดว่า เอาอีกไหม หรือจะพอแค่นี้ แกเรียกฉันมาเพื่อบอกว่าพอตเตอร์หนีไปได้อีกแล้วงั้นหรือ เดรโกจัดการกับโรซะ ไม่เช่นนั้นฉันจะจัดการกับแกเอง ในเช้าวันรุ่งขึ้นแฮร์รี่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าตรู่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่ยังคงหลับอยู่ แฮร์รี่สังเกตเห็นมือของรอนและเฮอร์ไมโอนี่อยู่ห่างกันแค่ไม่กี่เซน เขาคิดว่าทั้งสองคนต้องจับมือกันในขณะนอนหลับแน่ๆ และนั่นทำให้แฮร์รี่รู้สึกโดดเดี่ยว แฮร์รี่ยังคงนึกถึงคำพูดของคุณยายมิวเรียลเกี่ยวกับดัมเบิลดอร์ที่ปล่อยให้น้องสาวถูกทอดทิ้ง และดัมเบิลดอร์ก็ไม่เคยบอกแฮร์รี่เกี่ยวกับกอดริกส์โฮโลหรือสิ่งของที่ดัมเบิลดอร์ทิ้งไว้ในพินัยกรรม แฮร์รี่สงสัยว่าทำไมดัมเบิลดอร์ถึงไม่บอกเขาเรื่องพวกนี้เลย แฮร์รี่ลุกขึ้นเพื่อหาอย่างอื่นทำจะได้ไม่คิดฟุ้งซ่าน และเขาก็เดินขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสองซึ่งเป็นห้องนอนที่เขาและรอนเคยนอน สภาพห้องตอนนี้ถูกรื้อกระจุยกระจาย อาจจะเป็นสเนปหรือไม่ก็มานังกัสเฟลเชอร์ ตอนนี้ภาพวาดของฟินิแอสไนเจลัสว่างเปล่า ฟินิแอสอาจจะไปอยู่ที่ภาพวาดของเขาอีกภาพหนึ่งที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ที่ฮอกวอตส์ก็เป็นได้ แฮร์รี่เดินขึ้นมาที่ชั้นบนสุด ชั้นนี้มีห้องนอนสองห้อง ซึ่งห้องแรกมีป้ายเขียนไว้ว่า Sirius แฮร์รี่เดินเข้าไปในห้อง และเขาก็เห็นโปสเตอร์ติดผนังเต็มไปหมด มีธงของกริฟฟินดอร์ขนาดใหญ่หลายผืน รวมทั้งภาพถ่ายรถมอเตอร์ไซค์ ภาพของมักเกิลผู้หญิงในชุดบิกินี่ แฮร์รี่พอจะบอกได้ค่ะว่าภาพพวกนี้เป็นภาพของมักเกิลเพราะว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ แต่มีภาพหนึ่งค่ะที่เคลื่อนไหว และคนในภาพก็โบกมือมาให้ ซึ่งเป็นภาพถ่ายของนักเรียนฮอกวอตส์4คน นั่นก็คือเจมส์ ซีเรียส หางหนอน และลูปิน แฮร์รี่พยายามแกะภาพนี้ออกมาจากผนัง แต่ดูเหมือนว่าซีเรียสจะลงคาถาติดแน่นเอาไว้ ที่พื้นห้องมีของกระจัดกระจาย แฮร์รี่หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกขยำขึ้นมาอ่าน กระดาษแผ่นนี้เป็นจดหมายจากลิลลี่เขียนถึงซีเรียส เนื้อหาในจดหมายเขียนไว้ว่า ขอบคุณมากสำหรับของขวัญวันเกิดของแฮร์รี่ แฮร์รี่ชอบมันมากเลย เขาอายุแค่ขวบเดียว แต่ขี่ไม้กวาดของเล่นได้แล้ว ฉันส่งรูปมาให้ดูด้วย เจมส์บอกว่าแฮร์รี่จะต้องเป็นนักกีฬาควิดดิชที่ยิ่งใหญ่แน่ๆ เราจัดงานเลี้ยงวันเกิดแบบเงียบๆ แค่ครอบครัวของเรา ผู้เฒ่าบาทิดา ส่วนดัมเบิลดอร์เอาผ้าคลุมล่องหนของเจมส์ไป เจมส์เลยออกไปเที่ยวไหนไม่ได้เลย ถ้าซีเรียสมาเยี่ยมพวกเราได้ เจมส์คงจะดีใจไม่น้อย หางหนอนเพิ่งมาหาเราเมื่ออาทิตย์ก่อน เขาดูเศร้าๆนะ คงเป็นเพราะเรื่องของครอบครัวมาร์คินอน ฉันเองก็ร้องไห้ตลอดตอนรู้ข่าว บาทิดาแกเป็นคนน่ารักและเอ็นดูแฮร์รี่มาก แกชอบเล่าเรื่องของดัมเบิลดอร์ให้ฟัง มันน่าทึ่งมาก แต่ไม่รู้ว่าน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน และจดหมายของลิลลี่ก็จบลงแค่นี้ แฮร์รี่อ่านทวนซ้ำแล้วซ้ำอีก ซีเรียสเคยซื้อไม้กวาดด้ามแรกให้แฮร์รี่ และพ่อแม่ของเขาก็รู้จักกับบาทิดาแบ็กช็อต แต่ทำไมดัมเบิลดอร์ต้องเอาผ้าคลุมล่องหนของพ่อไป ดัมเบิลดอร์เคยบอกแฮร์รี่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าคลุมล่องหนเพื่อให้ตัวเองหายตัว และในบรรทัดที่บอกว่าหางหนอนดูเศร้าๆ นั่นคงเป็นเพราะว่าหางหนอนรู้ว่าเจมส์กับลิลลี่กำลังจะตาย และเรื่องที่บาทิดาเล่าให้ฟังเรื่องดัมเบิลดอร์มันเป็นเรื่องอะไรกัน แฮร์รี่พยายามมองหาชิ้นส่วนของจดหมายหน้าที่สอง แต่เขากลับเจอภาพถ่ายภาพหนึ่งอยู่ในลิ้นชัก เป็นภาพของเด็กทารกขี่ไม้กวาดของเล่น และส่งเสียงหัวเราะ ซึ่งเด็กในภาพนั้นก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง แฮร์รี่พยายามหาอยู่นานแต่ก็ไม่เจอจดหมาย ในตอนนั้นเฮอร์ไมโอนี่ตะโกนหาแฮร์รี่ แฮร์รี่ก็ตะโกนกลับไปว่าเขาอยู่บนนี้ เฮอร์ไมโอนี่เลยวิ่งตามขึ้นมาและบอกว่าเธอตกใจมากที่แฮร์รี่หายไป แฮร์รี่ส่งจดหมายและภาพถ่ายให้เฮอร์ไมโอนี่ดู เธอรับมันมาและส่งยิ้มให้กับเด็กน้อยในภาพ เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าห้องอื่นก็ถูกค้นเหมือนกัน แฮร์รี่คิดว่าอาจจะเป็นสเนปที่พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับภาคี หรือข้อมูลเกี่ยวกับดัมเบิลดอร์ แฮร์รี่บอกว่าบาทิดาแบ็กช็อตยังมีชีวิตอยู่ และเธอก็อยู่ที่กอดริกส์โฮโล เธอรู้จักกับครอบครัวดัมเบิลดอร์เป็นอย่างดี เราลองไปคุยกับบาทิดาไหม แต่ว่าเฮอร์ไมโอนี่ไม่เห็นด้วย เพราะเมื่อวานพวกผู้เสพความตายตามหาพวกเราเจอโดยไม่รู้สาเหตุ เฮอร์ไมโอนี่คิดว่าจะยิ่งอันตรายถ้าแฮร์รี่ออกไปที่นั่น แฮร์รี่บอกว่าคุณยายมิวเรียลเล่าเรื่องของดัมเบิลดอร์หลายเรื่องและเขาก็อยากรู้ความจริง และเฮอร์ไมโอนี่ก็บอกว่าอย่าไปเชื่อในสิ่งที่คนใจร้ายอย่างป้ามิวเรียลและริต้าพูดเลย แฮร์รี่เองก็รู้จักดัมเบิลดอร์ดี แฮร์รี่ก็เลยตอบไปว่าเขาคิดว่าเขาเคยรู้จักดัมเบิลดอร์ เฮอร์ไมโอนี่ก็เถียงกลับไปว่าเรื่องที่ริต้าเขียนจะจริงสักแค่ไหนกัน และเฮอร์ไมโอนี่ก็ชวนแฮร์รี่ให้ลงไปหาอาหารกินในห้องครัว ระหว่างที่แฮร์รี่เดินลงไปที่ห้องครัว เขาก็สังเกตเห็นห้องห้องหนึ่งมีป้ายเขียนไว้ด้านหน้าว่าห้ามเข้าถ้าไม่ได้รับอนุญาตจาก Regulus Arcturus Black แฮร์รี่เลยเรียกเฮอร์ไมโอนี่มาที่ห้องนี้ค่ะ เขาคิดว่าเขาเจอรออบอแล้ว เมื่อเฮอร์ไมโอนี่มาถึง แฮร์รี่ก็ชี้ไปที่ป้ายหน้าห้องและบอกว่าซีเรียสเคยเล่าให้ฟังว่าน้องชายของซีเรียสเป็นผู้เสพความตาย เขาเข้าร่วมกับโวลเดอมอร์ตอนที่ยังเด็กมาก และเกิดอาการกลัวเลยพยายามหนี แต่ก็ถูกฆ่าตายหลังจากนั้น เฮอร์ไมโอนี่เห็นว่าเรื่องนี้มันลงล็อกพอดี นั่นหมายความว่าเรกูลัสอาจจะกำจัดโวลเดอมอร์ทันทีหลังจากเข้าร่วมแล้ว และเฮอร์ไมโอนี่ก็เรียกรอนให้ขึ้นมาชั้นบน หลังจากนั้นพวกเขาก็เข้าไปในห้องของเรกูลัส ซึ่งห้องนี้ต่างจากห้องของซีเรียสมาก มันเป็นห้องที่ประดับไปด้วยสีเขียวและสีเงิน ซึ่งเป็นสีประจำบ้านของสลิธีริน มีตราประจำตระกูลแบล็กวางไว้ที่หัวเตียง มีคำขวัญว่าบริสุทธิ์ตลอดกาล รวมทั้งภาพถ่ายของหนังสือพิมพ์เก่าๆที่ตัดแปะ ซึ่งเป็นข่าวเกี่ยวกับโวลเดอมอร์ทั้งหมด และแฮร์รี่ก็เห็นอีกรูปนึงค่ะ เป็นภาพถ่ายของทีมควิดดิชทีมสลิธีริน ซึ่งมีเรกูลัสนั่งอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นตำแหน่งของซีเกอร์ พวกเขาพยายามค้นหาล็อกเก็ตในห้อง เฮอร์ไมโอนี่ลองใช้คาถาเรียกของแต่ก็ไม่ได้ผล เฮอร์ไมโอนี่คิดว่ามันอาจจะถูกเสกคาถาต่อต้านมนต์เอาไว้ และแฮร์รี่ก็จำได้ว่าเขาเคยลองใช้คาถาเรียกของกับล็อกเก็ตเหมือนกัน และเขาก็เรียกมันมาไม่ได้ พวกเขาลองค้นหาต่อไป จนต้องยอมรับความจริงว่ามันไม่ได้อยู่ในห้องนี้ และจู่ๆเฮอร์ไมโอนี่ก็นึกขึ้นได้ว่า มีครั้งหนึ่งที่พวกเขาถูกสั่งให้ทำความสะอาดบ้าน และพวกเขาก็เจอล็อกเก็ตอันนึงอยู่ที่ตู้ในห้องนั่งเล่น แต่ก็ไม่มีใครเปิดมันได้ และล็อกเก็ตอันนั้นก็ถูกโยนทิ้งลงถังขยะไป แฮร์รี่บอกว่าครีเชอร์ชอบแอบไปขโมยของที่ทิ้งไปกลับมา ลองไปหาในห้องของครีเชอร์กันเถอะ หลังจากนั้นพวกเขาก็วิ่งไปที่ห้องครัว และเปิดประตูตู้ของครีเชอร์ ปกติแล้วห้องของครีเชอร์จะรกมากๆ เพราะเขาจะเก็บเอาของเก่าๆของตระกูลแบล็กมาซ่อนไว้ที่นี่ แต่ว่าตอนนี้มันกลับว่างเปล่า แฮร์รี่ก็เลยเรียกครีเชอร์ เกิดเสียงดังเปรี้ยง และครีเชอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยสีหน้าไม่เต็มใจ ครีเชอร์พูดพึมพำกับตัวเองว่า เจ้านายกลับมาอยู่ในบ้านของนายหญิงอีกแล้ว มาพร้อมกับคนทรยศต่อเลือด และยายเลือดสีโคลน แฮร์รี่เลยสั่งครีเชอร์ว่า ห้ามเรียกใครก็ตามว่าคนทรยศต่อเลือด หรือเลือดสีโคลนเด็ดขาด เขามีคำถามจะถาม และขอให้ตอบตามความจริง ครีเชอร์ก้มหัวตอบรับคำสั่ง แต่ปากก็ยังบ่นพึมพำด้วยคำหยาบคาย แฮร์รี่บอกครีเชอร์ว่าเมื่อ2 ปีก่อนมีล็อกเก็ตสีทองอันนึงอยู่ในห้องนั่งเล่น แล้วเราก็เผลอทิ้งมันไป แกขโมยมันกลับมาใช่ไหม ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน และครีเชอร์ก็ตอบว่ามันหายไปแล้วมานังกัสเฟลเชอร์ขโมยไป ขโมยภาพถ่ายของมิสเบลล่าและมิสซิสซี่ไปด้วย รวมถึงถุงมือของนายหญิง เหรียญตราเมอร์ลิน ถ้วยประจำตระกูล และล็อกเก็ตของนายน้อยเรกูลัส ครีเชอร์ทำตามคำสั่งของนายน้อยไม่สำเร็จ หลังจากพูดจบ ครีเชอร์ก็วิ่งไปคว้าเหล็กเขี่ยเตาไฟมาเพื่อทำร้ายตัวเอง และแฮร์รี่ก็วิ่งเข้าไปห้าม ครีเชอร์เริ่มร้องไห้และบอกว่ามานังกัสเอาของจากตู้ของครีเชอร์ไปหมดเลย ครีเชอร์บอกให้หยุด แต่มานังกัสก็หัวเราะและหนีไป แฮร์รี่เลยบอกให้ครีเชอร์ช่วยเล่าเรื่องของเรกูลัสกับล็อกเก็ตให้ฟัง ครีเชอร์เริ่มต้นเล่าว่านายน้อยซีเรียสหนีไปทำให้นายหญิงทุกข์ใจมาก แต่นายน้อยเรกูลัสคือคนที่คู่ควรกับชื่อเสียงของตระกูลแบล็ก เขาอายุยังน้อยตอนเข้าร่วมรับใช้จอมมาร ซึ่งนั่นน่าภูมิใจนัก อยู่มาวันหนึ่ง นายน้อยเรกูลัสก็มาบอกครีเชอร์ว่า จอมมารต้องการใช้เอลฟ์ประจำบ้าน ครีเชอร์ก็เลยไปกับจอมมารตามคำสั่ง จอมมารพาครีเชอร์ไปที่ถ้ำริมทะเล และข้ามเรือไปที่เกาะ บนนั้นมีอ่าง และจอมมารก็สั่งให้ครีเชอร์ดื่มน้ำยา ครีเชอร์ดื่มแล้วรู้สึกเจ็บปวดข้างใน จึงร้องขอให้นายน้อยเรกูลัสมาช่วย แต่จอมมารก็เอาแต่หัวเราะ จอมมารสั่งให้ครีเชอร์ดื่มน้ำยาจนหมด แล้วจอมมารก็เอาล็อกเก็ตใส่ไว้ในอ่างและดื่มน้ำยาเข้าไปใหม่ หลังจากนั้นจอมมารก็นั่งเรือกลับไปและทิ้งครีเชอร์ไว้บนเกาะ ครีเชอร์หิวน้ำมากเลยคลานไปดื่มน้ำจากทะเลสาบ แต่ก็มีมือคนตายดึงครีเชอร์ลงไปในน้ำ แฮร์รี่ถามครีเชอร์ว่าครีเชอร์หนีพวกอินฟาไรมาได้ยังไง ครีเชอร์ตอบว่านายน้อยเรกูลัสเรียกครีเชอร์ให้กลับบ้าน แฮร์รี่ไม่เข้าใจก็เลยถามซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครีเชอร์ก็ยังให้คำตอบเดิมอยู่ดี รอนเลยบอกว่าครีเชอร์หายตัวกลับมาไง แต่แฮร์รี่ก็ไม่เชื่อเพราะว่าตัวเขาไม่สามารถหายตัวออกจากสถานที่แห่งนั้นได้ รอนเลยอธิบายว่าเวทมนต์ของเอลฟ์ไม่เหมือนกับพวกพ่อมด เอลฟ์ประจำบ้านหายตัวเข้าออกจากฮอกวอตส์ได้ แต่ว่าพวกเราทำไม่ได้ เฮอร์ไมโอนี่คิดว่าวอลเดอมอร์คงไม่รู้เรื่องนี้ เพราะวอลเดอมอร์มักจะประเมินค่าพวกเอลฟ์ว่าเป็นพวกต้อยต่ำ ครีเชอร์เล่าต่อว่านายน้อยเรกูลัสดูกลุ้มใจมาก และบอกให้ครีเชอร์ซ่อนตัวอย่าออกไปไหน และมีอยู่วันหนึ่งที่นายน้อยเรกูลัสมาหาครีเชอร์ และบอกให้ครีเชอร์พาเขาไปที่ถ้ำที่จอมมารเคยพาเขาไป ครีเชอร์ก็เลยพานายน้อยเรกูลัสไป เมื่อถึงเกาะที่มีอ่างน้ำ นายน้อยเรกูลัสก็เอาล็อกเก็ตออกจากกระเป๋า มันเหมือนกับล็อกเก็ตที่จอมมารใส่ไว้ในอ่าง เรกูลัสบอกให้ครีเชอร์ถือล็อกเก็ตอันนี้เอาไว้ แล้วเมื่ออ่างว่างเปล่า ให้เอาล็อกเก็ตนี้สลับกับล็อกเก็ตของจริงที่อยู่ในอ่าง ในตอนนี้ครีเชอร์เล่าไปร้องไห้ไป เขาบอกว่านายน้อยสั่งให้ครีเชอร์กลับบ้าน อย่าบอกนายหญิงเรื่องนี้เด็ดขาด และให้ทำลายล็อกเก็ตของจอมมารทันที แล้วนายน้อยเรกูลัสก็ดื่มน้ำยาจนหมด หลังจากนั้นครีเชอร์ก็สลับล็อกเก็ตตามคำสั่ง และนายน้อยเรกูลัสก็ถูกลากลงไปในน้ำ เมื่อถึงตอนนี้เฮอร์ไมโอนี่ก็ร้องไห้และจะเข้าไปกอดครีเชอร์ แต่ว่าครีเชอร์ก็หลบตัวหนีด้วยความรังเกียจ ครีเชอร์พูดว่าเขาจะไม่ยอมให้ยายเลือดสีโคลนมาแตะต้องตัวเขาหรอก และแฮร์รี่ก็ว่าครีเชอร์ว่าเขาสั่งแล้วนะว่าห้ามพูดคำนั้น ครีเชอร์ก็ลงโทษตัวเองด้วยการเอาหัวโขกกับพื้น จนแฮร์รี่ต้องสั่งให้เขาหยุด ครีเชอร์นอนกับพื้นด้วยสภาพที่น่าสงสารมาก หัวของเขาเป็นรอยช้ำ ดวงตาบวมและมีน้ำตาเอ่อ แฮร์รี่ถามต่อว่าครีเชอร์ทำลายล็อกเก็ตนั้นได้ยังไง แต่ครีเชอร์ก็บอกว่าเขาทำอะไรกับมันไม่ได้เลย ไม่มีแม้แต่ร่องรอยขีดข่วนบนล็อกเก็ต มันไม่ยอมเปิดออก และนายหญิงก็เริ่มเป็นบ้า เพราะว่านายน้อยเรกูลัสหายตัวไป แต่ว่าครีเชอร์ก็บอกอะไรนายหญิงไม่ได้ แฮร์รี่บอกกับครีเชอร์ว่าโวลเดอมอร์พยายามฆ่าครีเชอร์นะ และเรกูลัสก็ตายเพราะว่าต้องการกำจัดโวลเดอมอร์ แต่ว่าครีเชอร์ยังทรยศต่อซีเรียส ครีเชอร์ไปหาเบลาทริกซ์และนาซิซาเพื่อบอกข้อมูลของภาคีนกฟีนิกซ์ เฮอร์ไมโอนี่ก็พยายามปกป้องครีเชอร์ เธอบอกว่าครีเชอร์จงรักภักดีกับคนที่มีเมตตากับครีเชอร์ เบลาทริกซ์และนาซิซาคงจะดีกับครีเชอร์มาก รวมทั้งเรกูลัสด้วย แต่ว่าครีเชอร์เองก็เต็มใจรับใช้คนเหล่านั้น เรกูลัสไม่บอกให้ครีเชอร์รู้เรื่องที่เขาต้องการกำจัดโวลเดอมอร์ นั่นเป็นเพราะว่าครีเชอร์และครอบครัวแบล็กจะปลอดภัยกว่า ถ้ายังคงสายเลือดบริสุทธิ์เอาไว้ได้ ครีเชอร์อยู่คนเดียวมานานก่อนที่ซีเรียสจะกลับมา และซีเรียสก็ไม่ได้ปฏิบัติกับครีเชอร์ดีนัก แฮร์รี่ก็ปล่อยให้ครีเชอร์นั่งร้องไห้และบอกว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ช่วยลุกขึ้นนั่งด้วย หลังจากผ่านไปหลายนาที ครีเชอร์เริ่มสงบสติอารมณ์ได้และลุกขึ้นนั่ง แฮร์รี่เริ่มต้นพูดกับครีเชอร์อย่างมีเมตตาว่า ฉันอยากให้แกช่วยอะไรหน่อย ช่วยตามหามานากัสเฟลเชอร์ได้ไหม เราอยากรู้ว่าล็อกเก็ตอยู่ที่ไหน มันสำคัญกับเรามาก เราอยากจะดำเนินงานของนายน้อยเรกูลัสให้สำเร็จ เขาจะได้ไม่ตายเปล่า พามานากัสกลับมาที่นี่ทำได้ไหม และครีเชอร์ก็พยักหน้า แฮร์รี่เปิดถุงที่แฮกริดให้มา และส่งล็อกเก็ตของเรกูลัสให้กับครีเชอร์ แฮร์รี่บอกว่านี่เป็นของเรกูลัส เขาแน่ใจว่าเรกูลัสต้องอยากมอบสิ่งนี้ให้กับครีเชอร์เป็นการตอบแทน ในตอนนั้นครีเชอร์ก็ลงไปนอนกับพื้นและเริ่มต้นร้องไห้ด้วยความดีใจ ในที่สุดครีเชอร์ก็ได้รับมรดกของตระกูลแบล็กเป็นของตัวเอง ครีเชอร์ลุกไปที่ตู้ของตัวเองแล้วก็เก็บล็อกเก็ตไว้ใต้ผ้าห่ม พวกเขาทั้ง3คนสัญญาว่าจะปกป้องล็อกเก็ตระหว่างที่ครีเชอร์ออกไปตามหามานากัสเฟลเชอร์ ครีเชอร์โค้งคำนับให้กับแฮร์รี่และรอน และหันไปทำท่าทางประหลาดประหลาดเหมือนฝืนตัวเอง เพื่อก้มหัวให้กับเฮอร์ไมโอนี่ และเขาก็หายตัวไป